ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ผมอยู่กับจำเลยนะครับที่หนึ่งที่สองที่มายื่นคำร้องนะครับ ขอความช่วยเหลือในการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้สิน โดยท่านแรกชื่ออะไรครับ
ธัญรัตน์ให้วงกุลค่ะ
ครับผมครับยินดีเปิดเผยข้อมูลใช่ไหมครับวันนี้นะครับครับผมก็เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับประชาชนด้วยนะครับคือเรื่องราวเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษานะครับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมาทราบข่าวทีก็ผ่านมาสิบปีแล้วกระทั่งมีหมายศาลมานะครับแล้วก็ได้มีคำสั่งให้ชำระหนี้แต่ตอนนี้ด้วยความลำบากของจำเลยนะครับตอนนี้ต้องแบ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมีสองคดีคดีแรกเนี่ยคุณแม่นะฮะดวงพรเนี่ยท่านเป็นจำเลยที่สองในฐานะบุคคลค้ำประกันสองคดีนะครับแต่ส่วนของคุณธัญรัตน์เนี่ยหนึ่งคดีซึ่งเป็นผู้กู้เองนะครับเมื่อกี่ปีที่แล้วครับผม
สิบกว่าปี
ครับผมสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เราอยากจะไปเจรจากับเขาเนี่ยเพราะเราเป็นหนี้เขาถูกต้องไหมครับก็หาทางออกยังไม่ได้นะครับก็เลยมาที่สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญแล้วก็เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับที่จะทำเรื่องประสานงานนะครับไปหน่วยงานที่มีการเป็นร้องมาเป็นโจทย์ร้องมานะครับเราเป็นจำเลยเพื่อจะขอความอนุเคราะห์การเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับส่วนท่านแม่นะครับดวงพรเนี่ยทราบว่าเป็นจำเลยสองคดีเลยนะครับแล้วก็เป็นสถาบันเดียวกันด้วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้ที่เราได้รับหมายศาลแล้วเรารู้สึกกังวลไหมแล้วก็เหตุการณ์อย่างเงี้ยเราทราบเรื่องมาก่อนไหมกว่าจะมาถึงขั้นศาลนะครับ
โอ้กังวลมาก
ก็ไม่ ไม่ไม่รู้เรื่องมาก่อนจู่ๆก็มาได้รับหมายศาล
อืม ครับ
อ่าก็ไม่
อืม ครับก็ตอนนี้สิ่งสำคัญเนี่ยตอนนี้ได้ยื่นคำร้องเพื่อขอความเป็นธรรมและขอความเมตตาให้กับหน่วยงานนะครับที่เป็นเจ้าหนี้นะครับของจำเลยทั้งสองท่านนี้ได้คลี่คลายความทุกข์นะครับเพราะว่าเป็นประชาชนที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็โกอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบสี่
ครับผมครับแล้วมีงานทำไหมครับตอนนี้
ไม่มี
อ่าครับผมครับก็เดี๋ยวอย่างไรนะครับเรื่องนี้นะครับผมก็จะไปเรียนหน่วยงานนะครับนำหนังสือนะครับความต้องการของสองท่านเนี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้สินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนเดิมนะครับก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ได้ดูข่าวนี้แล้วนะครับหรือว่าประชาชนที่ได้เกิดความเดือดร้อนก็สามารถที่จะประสานงานมายังสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์และก็มูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญรวมถึงศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพกับผมอาจารย์ป๊อบพระศิวลียี่สิบสี่ชั่วโมงก็ขอจบการแถลงข่าวไว้เท่านี้นะครับแล้วก็จะนำเรื่องของ แม่ดวงพรและก็น้องธัญรัตน์นะครับไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้ยุติข้อพิพาทนี้นะครับแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนเดิมนะครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราฟิกดีไซน์ ติดตามข่าวสารได้ช่องทาง YouTube Facebook TikTok สมาคมสื่อมวลชน ออนไลน์ หรือโทรติดต่อสอบถามสายด่วน ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า หก เก้า สาม ห้า